เออใช่เอออันนี้บ่แมนบ่แมนนี่ไม่ใช่แน่นอน
มันนี่
เออ
มันเชื่ออยู่กับตา
มันคือกัน
จมกอมอยู่น่ะ อันนี้ต้องไปก่อนพี่น้องเดี๋ยวต้องไปก่อนเดี๋ยวถึง บนแหลมทุ่งผิด เราไปก่อนนะคะ นี่เอาไอ้เลยเดี๋ยวไอ้ ฝนตกฟ้าห้องลมมาได้กับว่ายานไป
ตรงนี้คือจุด ชมวิว ของแหลมพรหมเทพนะครับ ผมเคยลงคลิปไปครั้งหนึ่งแล้ว ตอนนั้นมันมีแดดนะครับ มันจะแตกต่างกันกับตอนนี้ ตอนนี้คือไม่มีแดดเลยนะครับ ครึ้มมืดครึ้ม สวยงามครับ เราสิภาพลงไปเบิ่งหาด หาดน้อยๆนั่นเล็กน้อยมีเราก็สิมีเห็นบ่ครับ
ว่าไว้แห้งแม่คนบริยินเด่น
สิเห็นโขดหินอยู่นั่น แล้วก็สิมี เป็นหาดน้อยๆ
ว่าไว้ยังคนยินดอกมันว่าอีกอ่ะ
โอ้ดังคักอยู่เด้อท่าน
ก็เขาเข้าใจบรรยายอธิบายให้เข้าใจ
นี่น่าจะสวยที่สุดแล้วนะครับนี่ ถ้าเป็นเห็นโรงแรมขาวๆนะครับ ต่อไปที่ผมเลื่อนกล้องให้ดูนะครับ ต่อไป ที่มุมสุดนู้นนะครับ มันจะเป็นแหลมบ้านกระทิงนะครับ ผมเคยขึ้นไปแล้วก็ลงคลิปไปแล้วแต่ ไม่ได้บรรยายอะไรนะครับ แบบไม่ได้นำเที่ยว นี่ครับสวยมากนะครับ ที่เห็นถนนขึ้นไปแล้วนะครับ เป็นแหลมพรหมเทพนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปดูหาดเล็กกันนะครับ สต็อปก่อนนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ ครับผมตอนนี้อยู่ที่หาดยะนุ้ยนะครับ เป็นหาดเล็กๆ หาดน้อยๆครับบ่ใหญ่ครับน้อยๆครับ ตะกี้นี่ พวกผมอยู่เทิงพูนครับที่มองเห็นอยู่ตอนนี้ครับอยู่เทิงพูน ที่เห็นหลังคาสีเขียวๆนะครับ แล้วก็ส่องลงมานี่ก็จะเห็นหาดมองนี่นะครับคือหาดยะนุ้ย เล็กนิดเดียวครับ เย้ <laughs> โอ้อยากเล่นน้ำเด้ เกลเล่นน้ำบ่ ถ้าเล่นน้ำตอนนี้ก็หนาวแล้ว ลมเย็นปานนี้ หาดยะนุ้ยยะนุ้ยยะนุ้ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เป็นย่างไปเบิ่งภาพครับภาพเกาะนี้หน่อย อุ้ย อุ้ย น่ารักจังเลยเด็กน้อย นี่แหละครับ น่าจะมีปูนะนี่ น่าจะมีปูมีหอย ฝรั่งเขาไม่กลัวหนาวนะได้ลงไปเล่นน้ำคนเดียว ต้องไปเล่นน้ำผู้เดียวเลยครับ ดูนี่เจ้าตู่ก็ชอบด้วย ลมแห้งมากพี่น้องลมแรงมากพี่น้อง ดูฝรั่งเด็กน้อยน่ารักน่ารัก ฝรั่งเด็กน้อย น่ารักมากเลย หนึ่งตัวสองตัวผ่านไปตัวนี้นอน ตัวนี้นอนแล้วครับ มีสองตัวครับ อ้วนมีสามตัวครับตัวนึงอยู่ข้างหลังอ้วนปุ๊กลุกเลย มาแล้วมาแล้วโอ้โหหล่อจังเลยโอ้โห อุ้ยมาถามมาทักด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ย มีคนมาเที่ยวก็ ค่อนข้างจะเยอะตรงนี้ส่วนมากจะเป็นคนไทยนะครับ ไปต่อขึ้นแหลมพรหมเทพต่อนะครับ